เดิมเลนส์ตัวนี้จะมีฝุ่นและลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ใบเบส จะมีคราบ ผมไม่แน่ใจว่าคราบอะไรนะครับ มันเป็นคราบเหนียวๆคล้ายๆกับพวกยาสลายกาวอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนที่ล้าง ก็เลยจะเหลืออยู่บ้างนะครับ ถ้ามองดีๆ จะเหลือรอยขาวๆอยู่นิดหน่อยนะครับ ที่ใบเบส ถ้า คนปกติมองก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะผมเป็นคนทำมันก็เลยมองเห็น ชิ้นเลนล้างแล้วจะเหลือคราบรานะครับ ตรงขอบๆตรงนี้ รามันกิน Multicote ไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ ลองดูเบื้องต้นก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อภาพนะครับ ลองแค่เบื้องต้นนะครับ ทั้งย้อนแสงแล้วก็ตามแสง กับกล้องดิจิตอลก็ให้ภาพที่ดูดีนะครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างเคลือบ Multicote มาดีอยู่พอสมควรอยู่แล้ว F ปรับได้ปกตินะครับ ลอง Infinity กับกล้องฟิล์มของมันก็ ตรงปกตินะครับ แต่การใช้งานจริงอาจจะต้องเช็คชัดลึกชัดตื้นนิดนึงนะครับ เลนส์ 1.4 ส่วนใหญ่นี่ มันจะชัดประมาณ 5.6 นะครับ ถ้า Infinity ถ้าเราไปใช้ ต่ำกว่า 5.6 ภาพมันก็อาจจะไม่ชัดทั้งภาพนะครับ เป็นปกติของพวกเลนส์ 1.4 ลงมานะครับ แต่ถ้าเราจะตั้งสเกลให้มันตรงก็ได้นะครับ แต่ทางโรงงานเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเขาถึงทำมาแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ พี่